เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางอพินทร วิชากุล ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปี 2564 ครั้งที่ 2 ช่วงระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน 2564 ส่วนที่ 1 ข้อมูลส่วนตัวและภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาคอมพิวเตอร์ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย อาทิ ครูที่ปรึกษานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/3 ครูเวรประจำวันจันทร์ คณะทำงานฝ่ายบริหารทั่วไป ครูผู้ดูแลห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ระดับมัธยม ส่วนที่ 2 รายงานการจัดการเรียนการสอนในช่วงงดออนไซต์ ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ และวิชาออกแบบและเทคโนโลยี มีการวางแผนการสอน ได้มีการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่นำมาเป็นเป้าหมาย การจัดการเรียนรู้ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ ได้มีการเตรียมการสอน จัดทำแผนการเรียนรู้ และเตรียมสื่อการสอน และสร้างห้องเรียนใน Google Classroom พร้อมเชิญนักเรียนเข้าห้องเรียนทุกคน ดิฉันได้นำรูปแบบการสอนแบบ On Hand โดยนำใบงานใบกิจกรรม ส่งให้นักเรียนทำแล้วทำลงในสมุด จากนั้นให้นักเรียนถ่ายรูปส่งคืนมาเพื่อทำการตรวจ การสอนแบบ On Demand ดิฉันได้จัดทำคลิปการสอน เพื่อให้นักเรียนนำไปประกอบการเรียน สามารถเปิดย้อนหลังทบทวนเพื่อทำความเข้าใจได้ การเรียนรู้ในรูปแบบการเรียนผ่านออนไลน์ ผ่านช่องทาง Google Meet และติดต่อกับนักเรียนผ่านกรุ๊ปไลน์ของแต่ละห้องเรียน เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างครูกับผู้ปกครองและนักเรียน และช่องทาง Messenger ใน Facebook การมอบหมายงานหรือกิจกรรม ดิฉันจะมอบหมายงานผ่าน Google Classroom โดยมีการแนบสื่อการเรียน อาทิ ใบงาน คลิปการสอนทั้งที่สร้างขึ้นเอง และคลิปบนสื่ออินเทอร์เน็ต แนบแบบทดสอบ แบบฝึกปฏิบัติ การวัดและประเมินผล ดิฉันได้ตรวจงาน ชิ้นงานที่ได้มอบหมายให้กับนักเรียนผ่าน Google Classroom มีการจัดเก็บงานและคะแนนของนักเรียนอย่างเป็นระบบ สำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนออนไลน์ ได้ติดต่อผ่านทางโทรศัพท์ และนัดรับเอกสารที่โรงเรียน ส่วนที่ 3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้ศึกษาค้นคว้านำเทคนิคด้านวิชาชีพมาพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนกับนักเรียน ด้วยการเข้ารับการอบรมสัมมนาภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยอบรมออนไลน์ หลักสูตรดังต่อไปนี้ 1. การพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์สำหรับครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของสพฐ. 2. การอบรมหลักสูตรการอบรมครูกลุ่มสาระเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ของสถาบันสสวท. 3. การอบรมปฏิบัติการหลักสูตร Homeroom On-site and Online เพื่อเสริมสร้างฐานกายอารมณ์สังคมสติปัญญาจากคุรุสภา 4. การอบรมเชิงปฏิบัติการ การผลิตสื่อวิดีโอออนไลน์ให้ปังด้วย LINE แอปพลิเคชันจากคุรุสภา 5. การอบรมหลักสูตร รูปแบบการจัดการเรียนรู้ในอนาคต Design Thinking จากคุรุสภา 6. การอบรมหลักสูตรการผลิตสื่อวิดีโอออนไลน์อย่างมืออาชีพสำหรับการสอนแบบ Active Learning จากคุรุสภา ดิฉันจะนำประสบการณ์ ทักษะ ความรู้ที่ได้รับในการอบรม เผยแพร่แก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง และนำไปพัฒนางานในหน้าที่ต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ